มาทำพิมเสนกับพ่อพ่อแม่แม่ที่เทศบาลตำบลสีแก้วกัน จะเป็นยังไง ไปดู เทพิมเสน การบูร เมนทอล ลงไปในภาชนะ จากนั้นเทน้ำมันจีน น้ำมันยูคาลิปตัส แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้าตกตะกอนสามารถนำไปต้มและใช้ไฟตุ๋นอ่อนๆได้ เท่านี้ก็ได้พิมเสนน้ำไปใช้กันแล้ว เสร็จแล้วนำไปบรรจุใส่ภาชนะได้เลย และนี่คือภาพบรรยากาศในการทำพิมเสนน้ำของพ่อพ่อแม่แม่ช่วยกันทำอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว ทั้งสนุกสนานและได้ความรู้ไปด้วย คลิปหน้าถ้าอยากรู้ว่าเราจะมาทำอะไรอีก อย่าลืมติดตามที่เคมีภัณฑ์ Shop